ตัวใหญ่ จะเลื้อยออกแล้ว เดี๋ยวไปปล่อย เดี๋ยวไปปล่อย แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปปล่อยนะ เดี๋ยวไปปล่อยนะ <laughs> เอา เดี๋ยวไปปล่อย เดี๋ยวไปปล่อย
โอ้ เดี๋ยวก่อนสิ
จะไปแล้ว จะไปแล้ว
เปิดนะ
เอาหิ้วไป
เดี๋ยวสิ
ไป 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 ไปแล้ว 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 ไปปล่อยแล้ว
ไหลแล้ว ไหลแล้ว
ไม่เป็นไร ไปแล้ว ไปแล้ว ไม่เป็นไร
ไป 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 อ้าว ไป
ค่อยๆ ตะแคง ค่อยๆ ตะแคง
ไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ
ค่อยๆ ตะแคง
ตัวเล็ก ตัวเล็ก ไปแล้วนะ ขอให้ชีวิตไปไหน ขอให้ไปแล้วก็กลับมาให้โชคให้ลาภด้วยนะ
โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
รางวัลใหญ่ๆ นะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
กลับมาให้โชคให้ลาภด้วย
กี่ตัว กี่ตัว ปล่อยกี่ตัว
17 ตัว
17 ตัว โอ้ ตัวใหญ่ เอาลงน้ำ ลงน้ำ ลงน้ำ
ไปเร็ว อ้าว ไม่ยอมไปอ่ะ ทำท่าจะไป
ค่อยๆ เดี๋ยวก็ลง เดี๋ยวลง
แหม มีการจ่อแล้วก็ไม่ไหลอ่ะ
ไปเร็ว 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 ปล่อยปลาไหลกันครับ เช้านี้วันอาทิตย์
ไป
นี่
ไป ไป
ตัวใหญ่จริงๆ โอ้โห เจอปลา ปลา
เจอปลาดุกเลย
อ๋อ ที่ไม่ลงเจอปลาตกใจ อะไรนะ เดี๋ยวก็ลง อ่ะ ค่อยๆ เท ค่อยๆ เท ตะแคงลงเลย นั่นแหละ ให้เขาเลื้อยไป ค่อยๆ เท เอาเทลงน้ำเลย
เอาไป ไป
เทลงน้ำเลย เออ เทอย่างนั้นแหละ เออ คว่ำลงน้ำเลย ปลาเขาก็นึกว่าเรามาให้อาหารนะสิ ลงน้ำให้เลื้อยไป
อ่ะ ไม่ไปล่ะ ขอบคุณครับ ไปได้แล้ว ไป ไปได้แล้ว ไป คนนึงเขาไปกันหมดแล้วเนี่ย ไม่ไปฮะ เขาไหลไปหมดแล้ว สีทองด้วยนะ สีเหลืองทองด้วยนะ
ไปเร็ว ค่อยๆ ค่อยๆ จับเอาลง ค่อยๆ จับเอาลง